ภารกิจรัก
เริ่มต้นด้วยรัก รักอันยิ่งใหญ่ พระบิดาทรงใช้ทรงสร้างเรามา สร้างตามฉายาพระองค์มีเจตจำนงเสรี และมีชีวิตเพื่อรักรับใช้พระองค์แต่เป็นมนุษย์ ที่พลั้งพลาดผิด ปล่อยชีวิตของตนอยู่บนหนทางชั่วช้า พระยังคงความเมตตา ทรงพระเยซูบุตรามาไถ่บาปเรา ทนทุกข์และตายเพื่อเรา โอ้พระเยซู โอ้พระเยซู พระองค์คือสุดยอดดวงใจ หากไร้พระองค์ลูกคงไม่อาจทำสิ่งใด ฝากชีวิตไว้มอบให้พระองค์แลดู สุดท้ายก็รัก รักยังคงอยู่ รักของพระเยซูสัมผัสใจเรา เราจึงมีภารกิจ คือชีวิตที่เป็นพยานต่องานความรัก ความรักของพระเยซู โอ้พระเยซู โอ้พระเยซู พระองค์คือสุดยอดดวงใจ หากไร้พระองค์ลูกคงไม่อาจทำสิ่งใด ฝากชีวิตไว้มอบให้พระองค์แลดู สุดท้ายก็รัก รักยังคงอยู่ รักของพระเยซูสัมผัสใจเรา เราจึงมีภารกิจ คือชีวิตที่เป็นพยานต่องานความรัก ความรักของพระเยซู
ผู้ที่ขึ้นไปนมัสการที่กรุงเยรูซาเล็มในงานฉลองนั้น มีบางคนเป็นชาวกรีก เขาไปหาฟิลิปซึ่งมาจากหมู่บ้านเบธไซดาในแคว้นกาลิลีแล้วถามว่า ท่านครับ พวกเราอยากเห็นพระเยซูเจ้า ฟิลิปจึงไปบอกกับอันดรู แล้วอันดรูกับฟิลิปก็จึงไปทูลพระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสตอบเขาว่า เวลาที่บุตรแห่งมนุษย์จะได้รับพระสิริรุ่งโรจน์มาถึงแล้ว เราขอบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าเมล็ดข้าวไม่ได้ตกลงไปในดินและตายไป มันก็จะเป็นเพียงเมล็ดเดียวเท่านั้น แต่ถ้ามันตายไป มันก็จะบังเกิดผลอีกมากมาย ดังนั้นผู้ที่รักชีวิตของตน เขาย่อมจะเสียชีวิตนั้น ส่วนผู้ที่พร้อมจะสละชีวิตของตนในโลกนี้เขาก็ย่อมจะรักษาชีวิตนั้นไว้สำหรับชีวิตนิรันดร และถ้าผู้ใดรับใช้เรา ผู้นั้นก็จงตามเรามา เราอยู่ที่ใดผู้รับใช้ของเราก็จะอยู่ที่นั่นด้วย ถ้าผู้ใดรับใช้เรา พระบิดาของเราก็จะประทานเกียรติแก่เขา บัดนี้จิตใจของเราหวั่นไหว เราจะพูดอย่างไรดี เราจะกล่าวว่า ข้าแต่พระบิดาเจ้า โปรดช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากกาลเวลานี้ กระนั้นหรือ หามิได้ แต่เพราะเหตุนี้เอง ข้าพเจ้าได้มาถึงเวลานี้ ข้าแต่พระบิดาเจ้า โปรดประทานพระสิริรุ่งโรจน์แด่พระนามของพระองค์เถิด แล้วก็มีเสียงดังจากฟ้าว่า เราได้ให้พระสิริรุ่งโรจน์แล้ว และจะให้อีก ประชาชนที่ยืนอยู่ที่นั่นได้ยินเสียงจึงพูดว่าฟ้าร้อง แต่บางคนก็พูดว่าทูตสวรรค์ได้พูดกับเขา พระเยซูเจ้าจึงตรัสว่า เสียงนี้เกิดขึ้นไม่ใช่เพื่อเราแต่เป็นเพื่อท่านทั้งหลาย บัดนี้ถึงเวลาที่จะพิพากษาโลกแล้ว และบัดนี้เจ้านายแห่งโลกนี้กำลังจะถูกขับไล่ออกไป และเมื่อเราจะถูกยกขึ้นจากแผ่นดิน เราจะดึงดูดทุกคนเข้ามาหาเรา ที่องค์พระเยซูเจ้าตรัสเช่นนี้ก็แสดงว่าพระองค์ทรงทราบว่าพระองค์จะสิ้นพระชนม์อย่างไร
พร้อมนำพระวาจานั้นเข้าสู่ในใจ และยินดี
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่าน บทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 5 ในเทศกาลมหาพรตนะครับ อย่างที่เคยบอกแล้วมหาพรตมีด้วยกัน 6 สัปดาห์ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 5 สัปดาห์หน้าเราจะเข้าสู่สัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์คือสัปดาห์สุดท้ายของเทศกาลมหาพรตเราเรียกว่าสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์นะครับจะเริ่มต้นด้วยวันอาทิตย์แห่ใบลานอันนี้เป็นของวันอาทิตย์หน้า ในวันอาทิตย์นี้ในเมื่อเราอยู่ใน สัปดาห์ที่ 5 เทศกาลมหาพรตนะครับ บทอ่านที่ 1 ในวันนี้นำมาจากหนังสือของประกาศกเยเรมีนะครับ เราพิจารณาบทอ่านที่ 1 กันก่อนเลย เยเรมีเป็นประกาศกของพระเป็นเจ้าที่ทำงานอยู่ในแผ่นดินอิสราเอลนะครับอาณาจักรยูดาห์ทางภาคใต้ก่อนพระเยซูเจ้าจะเสด็จมาบังเกิดในโลกนี้ประมาณสัก600 ปี เยเรมี อยู่ก่อนพระเยซูเจ้าประมาณ600 ปี แล้ว600 ปีในแผ่นดินอิสราเอลยูดาห์โบราณ ก่อนพระเยซูเจ้าประสูติมา600 ปีนั้นมีอะไรเกิดขึ้นก็คือว่า อาณาจักรยูดาห์หรือว่า กรุงเยรูซาเล็มกำลังจะแตก สัญลักษณ์ การที่กรุงเยรูซาเล็มแตกเป็นเครื่องหมายว่าประชากรชาวอิสราเอลเนี่ยทำพันธสัญญาของพระเสียหายพังพินาศหมดแล้ว เสียหายพังพินาศอย่างไร พระเป็นเจ้าทรงทำพันธสัญญากับอับราฮัมว่าจะให้เขาเนี่ยเป็นประชากรของพระองค์พระองค์เป็นบิดาของเขาแล้วจะให้เขามี ลูกหลานมากเท่าดาวบนฟ้าเท่าเม็ดทรายบนชายทะเลแล้วเขาจะได้รับพร คนทั่วโลกจะได้รับพรผ่านทางประชาชาตินี้คือมาเป็นประชากรของพระแต่ชาวอิสราเอลประชากรของพระกลับไป กราบไหว้พระเท็จเทียมเอาใจออกห่างจากพระเป็นเจ้าไม่ได้กราบไหว้พระไม่ซื่อสัตย์ต่อพระผลร้ายที่แสดงออกมาจากความผิดที่ผิดต่อพันธสัญญาของพระก็คือว่าก็ต่อไปนี้พระพรของพระที่มาถึงชีวิตเขาก็ขาดหายไป เพราะว่าเขาได้ทำบาป ขาดหายไปก็คือว่าที่พระสัญญาว่าเขาจะเป็นประชากรใหญ่จะมีประเทศจะมีลูกหลานมากเท่าดาวบนฟ้าเท่าเม็ดทรายบนชายทะเลบัดนี้อาณาจักรบาบิโลนกำลังจะมาตีกรุงเยรูซาเล็ม แล้วเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่ากรุงเยรูซาเล็มแตกเนี่ยพังพินาศหมดเลยครับสิ้นชาติสิ้นแผ่นดิน ตกลง พันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทำกับประชากรของพระองค์ตั้งแต่เริ่มต้นที่เรียกอับราฮัมมาเป็นประชากรของพระองค์ จากนั้น ประชากรทำพันธสัญญาที่ชัดเจนที่สุดก็คือโมเสสพาเขาออกจากประเทศอียิปต์แล้วมาที่ภูเขาซีนายรับพระบัญญัติ10ประการแล้วทำพันธสัญญาเป็นประชากรของพระครั้งนั้นเนี่ยตกลง เมื่อพังพินาศแล้ว แล้ว พระเมตตาของพระจะอยู่ตรงไหนล่ะครับ เยเรมีจึงเป็นคนที่มาประกาศบอกว่าพระเมตตาของพระไม่จบสิ้นบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้เป็นบทอ่านที่ดูเหมือนว่าพวกเขาจบสิ้นแล้ว ประชาชาติที่จะได้รับพรผ่านทางประชากรชาวอิสราเอลประชากรชาวอิสราเอลสิ้นชาติสิ้นแผ่นดิน พรต่างๆก็หมดแล้วสิครับแต่ปรากฏว่าประกาศกเยเรมีได้รับ พระวจนะจากองค์พระผู้เป็นเจ้าให้มาเทศสอนให้แก่ประชากรอิสราเอลในแผ่นดินยูดาห์นะครับใน อาณาจักร ยูดาห์หรือว่ากรุงเยรูซาเล็มเนี่ยบอกว่าความรักของพระเป็นเจ้าไม่มีจบสิ้นเพราะฉะนั้นบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้ถ้าเกิดว่า พี่น้องมีไบเบิลไดอารี่นะครับหรือว่าไปวัดเราได้ฟังบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้พ่ออยากจะให้พี่น้องตั้งใจฟังถึงสิ่งที่เยเรมีจะบอกข่าวสารว่า แต่พันธสัญญาของพระไม่จบ พระเป็นเจ้ารักแล้วรักเลยความรักของพระไม่มีวันจบสิ้นบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้พ่อจึงอยากจะสรุปด้วยคำหนึ่งก็คือคำว่า พระเมตตา ความเมตตาของพระไม่มีวันจบสิ้นเราลองฟังบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้นะครับแล้วเราจะเห็นว่าโอ้ทั้งที่เขาสิ้นชาติสิ้นแผ่นดินชะตาขาดแล้วคือว่าหมดสิ้นทุกอย่างแล้วอาณาจักรบาบิโลนมาเผาพระวิหารทำลายกำแพงเมืองเข้าไปในพระวิหารแล้วเผาพระวิหารกวาดต้อนผู้คนไปเป็นเชลยที่กรุงบาบิโลน50 ปีแต่พระเป็นเจ้าพูดแบบนี้ตรัสแบบนี้ไม่น่าเชื่อเลย องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าดูสิวันเวลาจะมาถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสเมื่อเราจะทำพันธสัญญาใหม่กับพงศ์พันธุ์อิสราเอลและพงศ์พันธุ์ยูดาห์ จะไม่เหมือนกับพันธสัญญาที่เราทำไว้กับบรรพบุรุษของเขาเมื่อเราจูงมือเขาให้ออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ เขาได้ละเมิดพันธสัญญานั้นแม้ว่าเราเป็นเจ้านายของเขา ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้องจะเห็นได้ว่า ในเมื่อเขาผิดต่อพันธสัญญาแต่พระผู้เป็นเจ้าบอกกับเขาบอกว่าจะทำพันธสัญญากับชาวอิสราเอลและแผ่นดินยูดาห์สองคำนี้ในพระคัมภีร์หมายถึงว่าอาณาจักรเหนือซึ่งแตกไปก่อนแล้วเพราะอาณาจักรเหนือมีชื่อว่าอาณาจักรอิสราเอล ส่วนอาณาจักรใต้กำลังจะแตกนะครับชื่อว่าอาณาจักรยูดาห์แต่พระเป็นเจ้าทรงมีเมตตาจะทำพันธสัญญาใหม่พันธสัญญาที่ครั้งหนึ่งเคยจูงมือเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์พระคัมภีร์วันนี้ไพเราะนะครับประกาศกเยเรมีใช้คำว่าพระเป็นเจ้าทรงจูงมือเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์แล้วทำพันธสัญญากับเขาแต่เขาทำเสียหายหมดเลย ในเมื่อเขาทำเสียหายใหม่ทำเสียหายหมดแล้วเรียกว่าจบสิ้นกันแล้วแต่ปรากฏว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าบอกว่าเราจะทำพันธสัญญาใหม่ไม่เหมือนกับครั้งนั้นที่เราเคยจูงมือเขาออกจากประเทศอียิปต์ ยังมีอีกคำหนึ่งนะครับ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสนี่จะเป็นพันธสัญญาที่เราจะทำกับพงศ์พันธุ์อิสราเอลเมื่อเวลานั้นมาถึง เขาจะเป็นประชากรของเราไม่มีผู้ใดจะต้องสอนเพื่อนบ้านของตนหรือบอกพี่น้องของตนอีกต่อไปว่าจงรู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิดเพราะทุกคนจะรู้จักเราตั้งแต่เล็กน้อยที่สุดไปจนถึงคนใหญ่โตที่สุดองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสเราจะให้อภัยความผิดของเขาและเราจะไม่ระลึกถึงบาปของเขาอีกต่อไปเดี๋ยวพบกันช่วงที่2นะครับ ในเมื่อบทอ่านที่1ในวันนี้นำมาจากหนังสือประกาศกเยเรมีพ่อสรุปด้วยคำว่าพระเมตตา ประชากรชาวอิสราเอลหมดสิ้นทุกอย่างแล้วบ้านแตกสลายขาดแต่พระเป็นเจ้าทรง ใช้ประกาศกเยเรมีไปประกาศพระวจนะบอกว่าพระองค์จะกระทำพันธสัญญาใหม่กับเขาและพระองค์จะทรงเป็นพระเป็นเจ้าของเขาเขาจะเป็นประชากรของพระองค์และต่อไปนี้พระองค์จะทรงรักเขาไม่จบสิ้น ไม่มีวันเสื่อมสลายไม่มีวันเสื่อมคลายความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของพระมีต่อเขาไม่จบเราจึงเอามาอ่านกันในเทศกาลมหาพรตสัปดาห์ที่5เพื่อเตือนใจว่าพี่น้องกลับมาหาพระนะครับอย่าลืมพระเป็นเจ้าไม่มีวันทอดทิ้งเราแล้วพันธสัญญาใหม่ที่พระทำนี้ซึ่งไม่จบสิ้นผ่านทางองค์พระเยซูเจ้าเนี่ย ทุกคนจะรู้จักพระเป็นเจ้าตั้งแต่คนเล็กที่สุดจนถึงคนใหญ่ที่สุดไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปบอกว่าจะต้องมาสอนเรื่องพระเขาจะรู้จักพระเพราะความรักของพระนั้นยิ่งใหญ่ ในเมื่อวันนี้เราบทอ่านที่หนึ่งเราได้สรุปถึงเรื่องความเมตตาใช่ไหมครับก็เลยอยากจะประกาศบอกข่าวดีกับพี่น้องทุกท่านนะครับว่า สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเนี่ยทรงครบ2ปี ดำรง ตำแหน่งหรือว่าอยู่ในสมณสมัยของพระองค์เนี่ย2 ปีแล้วพระองค์ทรงได้รับเลือกเป็นพระสันตะปาปาในวันที่ 13 มีนาคม คศ 2013 นะครับ 2013 2014 2015 ปีนี้วันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมาครบ 2 ปี ในวันที่พระองค์ทรงฉลองครบ 2 ปีแห่งสมณสมัยของพระองค์พระองค์ทำสิ่งนี้ครับเช้าตรู่พระองค์ทรงเข้าไปในพระมหาวิหารนักบุญเปโตร เพื่อจะไปฟังแก้บาปเพราะว่าทางกรุงโรมมีโครงการที่จะถวายแด่พระเจ้าตลอด 24 ชั่วโมงวัดทุกวัดทั่วกรุงโรมจะเปิดให้คนเข้าไปสวดภาวนาเฝ้าศีลมหาสนิทแล้วก็ รับศีลอภัยบาปหรือภาษาคริสตังเราเรียกว่าไปแก้บาปตลอด 24 ชั่วโมง แล้วเริ่มต้นวันไหนเริ่มต้นในวันที่ 13 วันฉลองครบ 2 ปี แห่งสมณสมัยของพระสันตะปาปาฟรังซิสพระองค์เริ่มต้นโดยการที่ทรงเข้าไปในพระมหาวิหารนักบุญเปโตรเพื่อจะไปฟังแก้บาปให้สัตบุรุษมารับศีลอภัยบาป แต่ก็เหมือนเดิมเหมือนปีที่แล้วสิ่งที่ทุกคน ประหลาดใจก็คือแทนที่พระองค์จะเดินไปยัง ตู้ที่นั่งเพื่อจะให้คนมารับศีลอภัยบาปหรือมาแก้บาปพระองค์ทรงเดินเลยไปตู้ตรงข้ามซึ่งมีคุณพ่อนั่งอยู่แล้ว เป็นคุณพ่อธรรมดาไม่ใช่เป็นพระคาร์ดินัลไม่ได้เป็น คุณพ่อหรือว่าได้ รับยศถาใดๆเป็นคุณพ่อธรรมดาและพระองค์ทรงคุกเข่าลงแล้วแก้บาป ภาพที่พระสันตะปาปาแก้บาปกับคุณพ่อนี้ ทำให้คนทั่วโลกประทับใจแล้วก็กลับใจมาแก้บาปเป็นจำนวนมากหลังจากแก้บาปเสร็จแล้วพระองค์ก็ทรงเดินไปยังตู้ฟังแก้บาปฝั่งตรงข้าม นั่งแล้วสัตบุรุษก็เดินมาแก้บาปกับพระองค์ ในวันนั้น
Essere qui
พิธีถัดมาพระองค์ทรงประกาศว่า
per fare esperienza del suo amore
ในปีนี้พระองค์จะทรงประกาศปีศักดิ์สิทธิ์
ovunque è anzitutto perché questo anche è vero,
ปีศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ปี ศักดิ์สิทธิ์ธรรมดานะครับปีศักดิ์สิทธิ์แห่งความเมตตา
Quando Dio perdona, dimentica.
ในบทอ่านที่หนึ่งเรากำลังพูดถึงเรื่องความเมตตาของพระใช่ไหม
Dimentica.
ครับ
Del grande perdono di Dio.
ทีนี้เราเลยโชคดีเราอยู่ในสมณสมัยของพระสันตะปาปา ฟรังซิสพระองค์ทรง
Per lei ora inizia una nuova stagione.
ปกครองพระศาสนามา 2 ปีพระองค์บอกว่า
È rinata
พระองค์เนี่ยทรงคิดทบทวนหลายครั้งคิดบ่อยๆว่าจะทำยังไงให้พระศาสนาจักรเนี่ยเป็นประจักษ์พยาน
nell'amore a una vita nuova che va
แสดงถึง ความเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้ประจักษ์ชัดแก่ชาวโลกชัดเจนได้มากกว่านี้
oltre la giustizia.
พระองค์บอกว่าสิ่งนี้
Simone,
การที่คนคนหนึ่งจะมีความ
il padrone di casa, il fariseo, al contrario,
เมตตาต่อคนอื่น เริ่มต้นที่ไหน
non riesce a trovare la strada dell'amore.
เริ่มต้นที่เรื่องจิตวิญญาณภายในเพราะฉะนั้นคนคนนั้นจะต้องไป รับพระหรรษทานจากพระเป็นเจ้าก็คือไป
Tutto calcolato, tutto pensato.
รับศีลอภัยบาปรับความเมตตาจากพระเป็นเจ้าพระองค์ก็จึงประกาศว่า
Rimane fermo alla soglia della formalità.
เพราะฉะนั้น เราประกาศปี แห่ง ปีศักดิ์สิทธิ์ปีศักดิ์สิทธิ์แห่งความเมตตา ปีศักดิ์สิทธิ์คืออะไรครับปีศักดิ์สิทธิ์ก็คือพระสันตะปาปา จะประกาศทุก 25 ปีนะครับว่าเป็นปีศักดิ์สิทธิ์ก็คือเปิดโอกาสให้สัตบุรุษเนี่ยได้มีโอกาสเข้าใกล้องค์พระผู้เป็นเจ้าและเข้าใกล้เพื่อนพี่น้องโดยการที่เขาได้รับ อภัยบาปและยกโทษบาปแล้วก็ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่พระศาสนจักรบอก เงื่อนไขก็ไปแก้บาปรับศีลไปเยี่ยมวัดที่พระศาสนากำหนดไว้นะครับแล้วก็สวดบทภาวนาที่พระสันตะปาปากำหนด จะได้รับอภัยบาป ได้รับอภัยบาปจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ยกบาปทั้งปวงทำให้เราเข้าใกล้องค์พระผู้เป็นเจ้ามากขึ้น นี่คือความเมตตาเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงประกาศว่าความเมตตาเริ่มต้นจากการที่คนคนหนึ่งสำนึกได้ซะก่อนว่าเขาได้รับพระเมตตาจากพระเป็นเจ้าอภัยบาปและยกโทษบาปให้แก่เขา เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงประกาศว่า 8 ธันวาคม ค.ศ. 2015 ปีนี้นะครับวันที่ 8 ธันวาคมไปจนกระทั่งถึงวันที่ 20 พฤศจิกายน ค.ศ. 2016 ปีหน้า ตลอดนี้ปีนี้จะเป็นปีศักดิ์สิทธิ์พิเศษนะครับปีศักดิ์สิทธิ์ที่เขาประกาศกันเนี่ยจะจัดทุก 25 ปีครั้งสุดท้ายในพระศาสนาของเราปีศักดิ์สิทธิ์คือปีค.ศ. 2000 ปีปิติมหาการุณเราจะมีอีกทีต้องค.ศ. 2025 ปีนี้ 2015 อีก 10 ปีพระองค์บอกว่าพระองค์จะประกาศปี ศักดิ์สิทธิ์พิเศษไม่ต้องรอถึงค.ศ. 2025 เพราะฉะนั้น พ่อจึงบอกว่าบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้เป็นความเมตตาที่พระเมตตาต่อประชากรชาวอิสราเอลเราเอามาอ่านกันในอาทิตย์ที่ 5 เทศกาลมหาพรตเพื่อบอกกับเราบอกว่าเมื่อพระเมตตาเรา เราจดจำได้ว่าพระเมตตาเรา เรา จึงจะไปเมตตาต่อคนอื่นได้สำเร็จเพราะ พระสันตะปาปามีพระประสงค์อยากให้พระศาสนาเนี่ยแสดงความเมตตาเป็นประจักษ์พยานชัดเจนทำเป็นรูปธรรมให้ คนทั่วโลกได้เห็นว่าพระศาสนาเนี่ยเป็นความเมตตาที่พระมีต่อทุกคน แต่จะทำได้เริ่มต้นที่จิตใจเราก่อน เพราะฉะนั้นทุกคนจึงเข้าไปขอรับความเมตตาในปีศักดิ์สิทธิ์ขอพระได้อภัยบาป และยกโทษบาปแก่เรา นี่ก็เป็นข่าวดีนะครับเพราะฉะนั้นบทอ่านที่หนึ่งจึงนำเรามาถึงข่าวอันน่าชื่นชมยินดีว่าปีนี้เดี๋ยวเราจะมีปีศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปรับ พระหรรษทานพระคุณการุณบริบูรณ์ อภัยบาปและยกโทษบาปทั้งสิ้นแก่เราได้เดี๋ยวพบกันช่วงที่3ครับ บทอ่านที่2ในวันนี้นำมาจากจดหมายถึงชาวฮีบรูนะครับบทอ่านที่1นั้นเป็นประกาศกเยเรมีพูดถึงพระเมตตานะครับทำพันธสัญญาใหม่ซึ่งพันธสัญญาเดิมชาวอิสราเอลทำล้มเหลวไปแล้วแต่พระทรงทำพันธสัญญาใหม่ พันธสัญญาใหม่ทำโดยองค์พระเยซูเจ้าที่มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ในบทอ่านที่2จดหมายถึงชาวฮีบรูเนี่ยเขาเลยพูดถึงว่าพระเยซูเจ้าลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์รับทนทรมานสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแล้วกลับคืนชีพมีความยากลำบากขนาดที่ว่าเมื่อพระองค์ทรงมาบังเกิดในโลกนี้ขณะจะรับทนทรมานพระองค์ทรง กันแสงร้องไห้คร่ำครวญ ตอบพระบิดาและพระบิดาทรงฟังเพราะพระองค์ทรงนอบน้อมตามพระประสงค์ของพระบิดาพระบิดาทรงฟังคือ ให้พระองค์เสด็จกลับคืนชีพชนะความตาย ในเรื่องร้องไห้นี้เองพ่ออยากจะอธิบายด้วยการที่เอาเรื่องของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสมาเล่าให้ฟังนะครับใครอยากเข้าใจพระสันตะปาปาฟรังซิสต้องเข้าใจคำ7คำนี้ คำที่1ความอ่อนโยนนะครับ ความอ่อนโยนเป็นแก่นกลางแห่งรูปแบบของพระองค์นับเป็นส่วนผสมอันทำให้ท่วงท่าของพระองค์ไม่แข็งกระด้าง พระองค์ทรงต้องการทำให้โลกเป็นสถานที่ที่เหมาะสมกับความเป็นมนุษย์ยิ่งขึ้นด้วยการเป็นคนอ่อนโยน จงจำไว้ว่าจงเข้มแข็งแต่อ่อนโยนพระองค์ไปที่ไหนก็จะตรัสอย่างนี้เสมอพระองค์บอกว่าโลกเนี่ยควรจะเป็นโลกที่เหมาะสม สำหรับมนุษย์และโลกที่เหมาะสมสำหรับมนุษย์ก็คือโลกที่มีความอ่อนโยนเพราะฉะนั้น ความอ่อนโยนเป็นแก่นกลางแห่งพระบุคลิกของพระองค์ไปที่ไหนก็มีความอ่อนโยนนะครับ อย่างที่สองคำที่สองที่เราจะเข้าใจพระสันตะปาปาฟรังซิสก็คือมุ่งไป ความชื่นชมยินดีแห่งพระวรสารสามารถพบเห็นได้จากที่พระสันตะปาปาฟรังซิสทรงแสดงออกมา เป็นความปรารถนาเชื้อเชิญมวลคาทอลิกให้ละทิ้งพื้นที่สะดวกสบายและกล้าตีวงออกไปซึ่งข่าวสารแห่งความเป็นคริสตชน ครั้งหนึ่งพระองค์ไป ที่งานเยาวชนโลกนะครับเยาวชนมาจากทั่วโลกเป็นล้านคนเลยนะครับที่กรุงริโอเดจาเนโรนะครับปีค.ศ. 2013 และพระองค์ตรัสให้เขาออกไปอย่ามารวมกันแบบนี้ พ่อต้องการการปฏิบัติที่นี่จะมีการเปล่งเสียงพ่อมั่นใจแน่นอนที่นี่กรุงริโอจะมีเสียงมากมาย ไม่ต้องสงสัยถึงสิ่งนั้น แต่พ่อต้องการให้ลูกทำตัวเองให้เป็นผู้คนให้ผู้คนได้ยินในสังคมณฑลของลูก พ่อต้องการให้เสียงนี้ดังออกไปพ่อต้องการให้พระศาสนาจักรเดินออกไปบนถนน พ่อต้องการให้เราต้านทานของฝ่ายโลกทุกสิ่งทุกอย่างที่เอาแต่แข่งขันกันทำสถิติ ทุกสิ่งที่สะดวกสบายทุกสิ่งที่ทำด้วยแนวคิดสมณะสุดโต่งนิยม ทุกสิ่งที่อาจทำให้เราเอาแต่ใกล้ชิดแค่ตัวเราเขตวัดโรงเรียนสถาบันซึ่งถูกก่อสร้างมาเพื่อจะมุ่งออกไป หากไม่เป็นเช่นนั้นมันจะกลายเป็นเพียงองค์กรแบบ NGO และพระศาสนจักรไม่อาจเป็นเพียงแค่องค์กรแบบ NGO ได้นะครับคำว่ามุ่งออกไปนะครับละทิ้งพื้นที่สะดวกสบายส่วนตัวแล้วมุ่งออกไปให้เป็นประจักษ์พยานแก่คนในโลก เราอยากเข้าใจพระสันตะปาปาคำที่3ต้องเข้าใจคำว่าทิ้งขว้าง นะครับ พระสันตะปาปาฟรังซิสทรงประณามบ่อยๆถึงความโหดร้ายของการทิ้งทิ้งขว้างขว้างสังคมที่กำจัดสิ่งที่ทรงคุณค่าอย่างที่สุดออกไป เด็กๆคนยากจน คนป่วยผู้สูงอายุ พระองค์เสด็จไปบ้านพักคนชราแล้วก็ไปถามหญิงคนหนึ่งบอกว่าลูกมาเยี่ยมบ้างไหมหญิงคนนั้นก็บอกว่ามานะครับเริ่มบอกว่าพระองค์ก็ ทรงถามว่ามาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่หญิงคนนั้นก็บอกว่าคริสต์มาสที่แล้วและพระองค์ก็เล่าให้คนที่ฟังบอกว่าตอนที่เจอกับหญิงคนนั้นเป็นเดือนสิงหาคมคริสต์มาสที่แล้วก็แปลว่า8เดือนแล้วพระองค์ก็บอกว่าคิดดูสิ8เดือนลูกไม่มาเยี่ยมแม่ทำได้ยังไง การทิ้งทิ้งขว้างขว้างในสังคมของเราตั้งแต่ทิ้งคนแก่ทิ้งเด็กๆทิ้งคนป่วยนี่แหละครับใครอยากเข้าใจพระสันตะปาปาก็ต้องเข้าใจคำว่าทิ้งขว้างพระองค์มีคำนี้ตลอดเวลา ต่อไปชายขอบปริมณฑลพระองค์ทรงใช้คำนี้นะครับทำไมพระองค์ทรงใช้คำนี้ ยุทธศาสตร์ภูมิภาคโลกที่มีผลทางการเมือง ของพระศาสนจักรก็ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วด้วย ภายใต้องค์พระสันตะปาปาฟรังซิสการเดินทางครั้งแรกของพระองค์เสด็จไปยังเขตแลมเปดูซาซึ่งเป็นเกาะที่ผู้อพยพเข้ามายังทวีปยุโรปจำนวนมากอาศัยอยู่ในค่ายนี้ ประเทศยุโรปแรกที่พระองค์เสด็จเยือนคือประเทศอัลเบเนีย เป็นประเทศเล็กนิดเดียวทำไมพระองค์ไม่เสด็จไปประเทศยุโรปที่ร่ำร่ำรวยรวยไปประเทศอัลเบเนีย การเดินทางไปยังประเทศแถบลาตินอเมริกาก็มีการแวะไปยังประเทศโบลิเวีย ปารากวัย เอกวาดอร์รวมอยู่ด้วย ประเทศที่เอ่ยชื่อมาเป็นประเทศยากจนในทวีปอเมริกาใต้ พระองค์ยังทรงเลือกแต่งตั้งพระคาร์ดินัลจากประเทศเฮติ ตองกา บูนาฟาโซ ประเทศเล็กๆซึ่งไม่มีผู้แทนประจำอยู่ในกรุงวาติกันด้วยซ้ำ เพื่อจะเข้าใจความจริงพระสันตะปาปาตรัสว่าเขาผู้นั้นต้องออกไปยังชายขอบของเมืองหรือไปยังเขตแดนวงนอกแห่งความ เป็นอยู่จริงของโลก ต่อไปอีกคำหนึ่งนะครับที่วันนี้จะนำมาสู่บทอ่านที่สองก็คือน้ำตา พระสันตะปาปาฟรังซิสทรงคิดว่าน้ำตาคือการรับรู้ถึงความเจ็บปวดในชีวิตผู้อื่นที่สมเหตุผล เป็นหนทางของพระองค์ในการประณามโลกาภิวัตน์แห่งการเพิกเฉยไม่ใส่ใจ พ่อขอเชิญลูกแต่ละคนจงถามตนเองฉันเคยเรียนรู้ที่จะร้องไห้บ้างหรือไม่ ฉันเคยเรียนรู้ที่จะร้องไห้เพื่อใครบางคนที่ถูกทอดทิ้งบ้างหรือไม่ ฉันเคยเรียนรู้ที่จะร้องไห้เพื่อใครบางคนที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดบ้างหรือไม่ ฉันเคยเรียนรู้ที่จะร้องไห้เพื่อใครบางคนผู้ทุกข์ทนเพราะถูกล่วงละเมิดเหยียดหยามบ้างหรือไม่ คำต่อมานะครับคำที่5คำที่6นะครับคำว่าเมตตา ความเมตตาของพระเจ้ามีเตรียมไว้สำหรับผู้ที่เป็นทุกข์ถึงบาปพระสันตะปาปาตรัสแล้วตรัสอีกพระองค์ทรงเชื้อเชิญเราว่าจงอย่าเหน็ดเหนื่อยที่จะวอนขอความเมตตาจากพระเจ้าพระเจ้าทรงเข้าใจเราพระองค์ทรงรอคอยเราพระองค์ไม่ทรงเหน็ดเหนื่อยที่จะทรงอภัยบาปแก่เรา หากเราเป็นทุกข์ถึงบาปและไปหาพระองค์ด้วยหัวใจที่เปิดออกอย่างแท้จริงจงอย่าลืมสิ่งนี้พระเจ้าไม่ทรงเหน็ดเหนื่อยที่จะทรงอภัยบาปให้แก่เรา เป็นพวกเราผู้ซึ่งเหนื่อยหน่ายที่จะทูลขออภัยโทษจากพระองค์ คำสุดท้ายคำที่7ความชื่นชมยินดีพระสันตะปาปาทรงเสนอวิถีชีวิตรูปแบบใหม่ มีรากฐานอยู่บนความเรียบง่ายและมีใจดีเมตตาทุกๆวันเป็นการสร้างสายธารแห่งความชื่นชมยินดีรอบๆตัวพระองค์ จงเป็นประจักษ์พยานแห่งความชื่นชมยินดี ที่การได้พบพระเยซูเจ้านำมาให้ เพราะว่าพ่อขอบอกว่าการได้พบพระเยซูเจ้าทุกครั้งคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตและยังเติมเต็มตัวเราด้วยความชื่นชมยินดี ความชื่นชมยินดีเช่นนี้ออกมาจากข้างในที่อธิบายว่าพระเจ้าทรงเป็นเช่นไร ความชื่นชมยินดีนี้แผ่ซ่านไปรอบพระชนมาชีพของพระสันตะปาปาฟรังซิสมองเห็นได้อย่างชัดแจ้งในทุกสิ่งที่ปรากฏออกมาจากที่พระองค์ทรงกระทำ7คำมีคำว่าเมตตาในบทอ่านที่1ของประกาศกเยเรมีที่เราสรุปในวันนี้ มีคำว่าน้ำตาซึ่งอยู่ในบทอ่านที่2ที่พระเยซูเจ้าทรงร่ำไห้คร่ำครวญวอนขอต่อพระบิดาและพระบิดาทรงฟังพระองค์ สวัสดีครับ